มาตรการคุณสู้เราช่วยใครลงทะเบียนแล้วบ้างคะ คอมเมนต์ใต้คลิปมานะคะ ยากง่ายยังไงนะคะ ส่วนใครที่สนใจแล้วอยากลงทะเบียนนะคะ ตามคลิปนี้มาแต่ก่อนอื่นฝากกด follow พี่แต้วก่อนนะคะ เขามี 2 มาตรการนะคะ 1. จ่ายตรงคงทรัพย์ 2. จ่ายปิดจบ 2 มาตรการนี้นะคะทำมาเพื่อที่จะให้เราสมมติว่าใครมีบ้านรักษาบ้านไว้ ใครมีรถรักษารถ สินเชื่อ SME ต่างๆนะคะ อยากจะให้รักษาสภาพคล่องของตัวเอง รักษาทรัพย์ของตัวเองไว้ ง่ายๆก็คือว่าเขาไม่คิดดอกเบี้ยที่เราจ่ายค่ะ คือปิดจบเป็นต้นหมดเลย ซึ่งมาตรการนี้นะมีหลายสถาบันเข้าร่วมนะคะ ทั้งสถาบันการเงิน และลูกของสถาบันการเงิน SMI แบงก์ชาติ รัฐบาลช่วยกัน subsidize เพื่อที่จะทำให้ คนที่ไม่ไหวแต่อยากไปต่อ ถึงมีคำว่าคุณสู้ คุณเนี่ยจะต้องสู้และมีวินัยไปพร้อมกัน ส่วนสถาบันการเงินเนี่ยจะเปิดแขนอ้ารับเพื่อที่จะช่วยให้หนี้เราหมดเร็ว ภายใน 3 ปีนี้นะคะ เพื่อที่จะให้เราหายใจหายคอได้ คนที่จะเข้าร่วมมาตรการนี้นะคะ ต้องจริงจังกับการลดหนี้นะคะ ไม่ได้แบบ เอ้ยอยากจะลดเพราะว่ามันถูกเงินงวดถูกไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมาฟังว่ามีมาตรการยังไง ย้ำเลยนะคะ คือ 1 ก่อนและหลังจากที่เข้ามาตรการนะ อย่าหยุดจ่ายสักเดือนนะคะ ต้องจ่ายทุกงวดนะ 2 ไม่ให้เราโอนเงินไปชำระก่อนนะคะ ถ้าชำระก่อนสงสัยไว้ก่อนว่าอาจจะเป็นมิจฉาชีพก็ได้ อย่างที่ 3 กรณีที่เราเนี่ยกู้รถใช่ไหมคะ แล้วเรามีคนค้ำนำคนค้ำมาด้วยนะคะ เราจะต้องอยู่มาตรการนี้เนี่ย3 ปี อย่างที่ 4 นะคะ ไม่ก่อหนี้เพิ่มภายใน 12 เดือน ในการเข้ามาตรการแล้ว มาตรการแรกนะคือจ่ายตรงคงทรัพย์ คือเราจะต้องมีเงื่อนไขประมาณนี้นะคะหนี้รถบ้านตามนี้นะทาง SME ก็ตามนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของบ้านนะคะปีที่1เนี่ยเขาจะให้จ่าย 50% ปีที่ 2 ขอ 70% ปีที่ 3 ขอให้จ่าย 90% ของเงินงวดเดิม เรามาดูตัวอย่างกัน สมมติว่าวงเงินหนี้บ้านประมาณ 1.85 ดอกเบี้ย 5% นะคะ มีเงินงวดอยู่ 10,000 แต่ว่าเขาค้างชำระมาแล้ว 3 เดือน ผ่อนมาแล้ว 10 ปี ตอนนี้ วงเงินหนี้คงเหลืออยู่ที่ 1.5 ล้าน เราก็จะเอาเงินงวดตรงนี้นะคะ มาคูณ ปีที่ 1 ก็ 50% ก็เป็น 5,000 ปีที่ 2 70% ก็ 7,000 ปีที่ 3 90% ก็ 9,000 หลังจากนั้นปีที่ 4 การผ่อนแบบเดิมก็คือ 10,000 บาทนะภายใน 3 ปีนี้เนี่ยเราจะต้องผ่อนให้ครบสัญญานะคะ ถึงจะจริงจังกับการตัดต้นให้มากขึ้น เขาไม่เก็บดอกนะใจดีมากเพราะว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันถูก subsidize จากรัฐบาลและสถาบันการเงินที่จับมือกันแล้วค่ะ ตัวนี้เป็นการจ่ายแบบรถนะคะตัวอย่างจริงซึ่งอ้างอิงมาจากแบงก์ชาติหนี้รถ 610,000 บาท ผ่อน 6 ปี ดอกเบี้ย 7% ผ่อนมาแล้ว 3 ปี คงเหลือ 300,000 บาท ค้างชำระอยู่ที่ 3 เดือน และมีเงินงวดปกติอยู่ที่ 8,500 คิดแบบนี้เลยค่ะ 50% 70% และ 90% ตามเงินงวดใหม่ตรงนี้นะคะ ปีที่ 1 2 3 ตามนี้ ซึ่งหนี้ลดลงเร็วมาก โอเค อันนี้เป็นมาตรการที่ 2 นะคะ ก็คือจ่ายปิดจบ ง่ายๆก็คือว่าเคลียร์กันเลยนะคะว่าเราจะจ่ายกันเท่าไหร่ แต่มีเงื่อนไขว่า มียอดหนี้รวมไม่เกิน 5,000 บาทต่อบัญชี สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ QR code ตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าลงทะเบียนในนี้ค่ะ เว็บไซต์นี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 12 ธันวาถึง 28 กุมภาพันธ์ 2568 ถึงเวลา 23 นาฬิกา 59 นาที และนี่คือหน้าตาของสถาบันการเงินที่เข้าร่วมทั้งหมดค่ะ ใครไม่ไหวให้เข้ามาตรการนี้นะคะ จะช่วยเราได้มากๆ และมาตรการนี้ไม่เคยเกิดขึ้น ไม่เคยทำมาก่อน ซึ่งเป็นมาตรการที่ดีที่สุดณเวลานี้